เราก็จะพยากรณ์กันครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเริ่มต้นครับด้วยคนวันอาทิตย์นะครับเหมือนเดิมครับอาจารย์โจใช้ไพ่พระราหูนะครับในการวิเคราะห์ดวงชะตานะครับเริ่มต้นครับเรื่องงานครับคนวันอาทิตย์ได้คำว่าขันตินะครับไพ่ใบนี้นะฮะเป็นไพ่ที่สะท้อนถึงอุปสรรคและปัญหาของชาววันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นการงานของคนวันอาทิตย์มีอุปสรรคมีปัญหาต้องรู้จักอดทนจัดการวางแผนนะครับบางทีเนี่ยเราวางแผนมาดีแล้วแต่แผนที่เราวางมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับรวมถึงมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับปัญหาลูกน้องปัญหากับคนใกล้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์ครับเรื่องการงานเนี่ยต้องบอกว่าต้องระมัดระวังในสัปดาห์นี้นะครับธุรกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับส่วนเรื่องการเงินครับได้ไพ่ที่ยูพเกตนะครับมีจังหวะที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆแบบไม่ทันคาดคิดนะครับธุรกิจของท่านเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ดีแต่รายรับการเงินถือว่าบริหารจัดการได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ครับเรื่องของการเงินอาจารย์โจยังมองว่ายังผ่านพ้นแล้วก็ยังวางแผนได้อย่างดีนะครับส่วนเรื่องของความรักนะครับคนโสดมีเสน่ห์อาจจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตนะฮะคนโสดที่ถือว่าจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาคุยกันนะครับแต่ก็ต้องดูกันไปก่อนระยะยาวนะครับส่วนคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะต้องกลับมาใส่ใจดูแลให้ความรักนะครับ take care กันบ้างนะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับช่วงนี้นะฮะสุขภาพเนี่ยระวังกระดูกกล้ามเนื้อระวังเกี่ยวกับร้อนในช่องปากด้วยนะครับนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับส่วนช่วงท้ายคลิปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของเลขนำโชคของคนแต่ละวันนะครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะครับยังไงไปติดตามช่วงท้ายด้วยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านผู้ชมเรื่องแรกครับเรื่องการงานถือว่าได้ไพ่ที่ชื่อว่าราชครูนะครับหมายความว่าคนวันจันทร์เนี่ยจะบริหารจัดการงานได้อย่างดีเยี่ยมครับคนที่ทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การอุปถัมภ์ให้การเขาเรียกว่าช่วยเหลือดูแลเป็นอย่างดีครับงานประจำเนี่ยถือว่ามาดีนะครับส่วนท่านที่ทำธุรกิจนะครับก็ต้องบอกว่าธุรกิจของท่านกำลังจะไปได้สวยราบรื่นมีความสุขนะครับธุรกิจของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถือว่ามาดีครับเรื่องต่อไปคือการเงินนะครับการเงินได้คำว่าศีลนะครับช่วงนี้คนวันจันทร์อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของรายรับรายจ่ายระวังการเงินความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังวางแผนเรื่องการเงินด้วยนะครับระวังการใช้เงินเกินตัวรายจ่ายเยอะครับส่วนเรื่องความรักครับโอ้โหคนโสดความรักไม่ค่อยดีครับนี่ครับได้ไพ่คำที่ชื่อว่าพระอาทิตย์นะครับก็แปลว่าความใจร้อนการมีปัญหาการขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันจันทร์คนโสดอาจารย์โจอยากจะให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะครับคบใครก็ต้องดูระยะยาวแล้วคนที่เข้ามาในช่วงนี้นี่ตามจังหวะดวงก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับส่วนคนมีคู่อันนี้ระวังเลยนะฮะระวังเรื่องอะไรบ้างปัญหาทะเลาะเบาะแว้งความเครียดการใช้อารมณ์การปะทะเรื่องของความรักคนวันจันทร์เนี่ยในช่วงนี้นะครับยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับอาจารย์โจอยากจะฝากเรื่องของอารมณ์สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับส่วนเรื่องสุขภาพครับค่อนข้างที่จะดี แข็งแรงดีมีความสุขดีนะครับใครที่เจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายตั้งแต่เดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะกลับมาแข็งแรงนะครับงานเงินความรักสุขภาพนะครับผ่านไปแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับจะเป็นการเสริมดวงแล้วก็เป็นในเรื่องของเลขนำโชคของคนวันจันทร์ด้วยนะครับ